Hey yo, when this first started off, it was just Lincoln.
สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าร่วมนะฮะ เป็น partner กับ Maker Studio นะฮะ หรือว่า RPM Network นั่นเองฮะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ให้เรากดเข้าไปที่นี่ฮะ ช่อง Channel YouTube ของเรานะฮะ เลือกวันเดือนปีเกิดนะฮะ โอเค วันเดือนปีเกิด ใส่ไปนะฮะ โอเค จากนั้นให้เรากดคำว่า YouTube นะฮะ เลิฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช่นผมจะเอา ID นี้นะฮะ ปึ๊บ เราก็ลงชื่อเข้าใช้มานะฮะ ปึ๊บ มันก็จะถามว่าคุณต้องการเป็น partner กับ จริงไหมให้ยืนยันนะฮะ ให้อนุญาตเองฮะ เราก็อนุญาตไปเลยนะฮะ โอเค พอกดอนุญาตก็รอสักครู่นะฮะ พอรอปุ๊บ มันจะให้กรอกนะฮะ ว่า first name เราเป็นอะไร last name เราเป็นอะไร username ที่เราจะใช้ login เกี่ยวกับ Maker Max เนี่ยฮะ Maker Studio นะฮะ แล้วก็ password นะฮะ retake อะไรนะ password นะฮะ แล้วก็ contact email นะฮะ เป็นอีเมลที่เขาจะส่งพวกอะไรต่างๆไปนะฮะ โอเค หลังจากเราก็อะไรเสร็จแล้วฮะ ให้เรากดคำว่า I agree to the Maker Max นะฮะ แล้วกด go your video channels เลยฮะ โอเค แค่นี้นะเดี๋ยวเราลองกรอกไป โอเค โอเคพอเรากรอกเสร็จนะฮะ ปุ๊บ ให้กด go นี่ไปเลย พอกดปุ๊บ มันหมุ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 นนะฮะ โอเค พอนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีจดหมายอะไรมาฮะ ว่าถามว่าคุณอายุถึง 18ไหมนะฮะ เราก็ตอบเลยฮะ ติ๊กแม่งหมดฮะ โอเคนะฮะ แล้วเรากด accept นะฮะ โอเค เป็นการยืนยันนะฮะ ว่าเราอายุ 18 คนไม่ถึง 18 ก็สามารถทำได้นะฮะ ให้เรากดตามนี้ไปเลยฮะ ติ๊ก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 ไปเลย โอเคนะครับ ปุ๊บ พอเข้ามาปุ๊บมา มันก็จะอยู่หน้านี้นะฮะ ปุ๊บ ให้เราทำการ connect นะฮะ Facebook นะฮะ connect Facebook เสร็จก็พออันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรอให้มันส่งคืนกลับมาในอีเมลนะฮะ ที่เราอันนี้ไปอะ contact ใส่ตรง contact email อะ ปุ๊บพอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำข้อมูลต่างๆที่ไอ้นี่มาฮะ มันจะมีอะไรอะ ยังไงอีเมลเชิญมาฮะให้เรากดปุ๊บมัน activate นะฮะ โอเคพอกด activate ปุ๊บมันก็จะ import ให้เลยฮะ importing ให้เลย คือ เราได้เป็น partner กับMaker Studio แล้วเนี่ยฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้ โอเคฮะก็ไม่มีแล้วนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ